10 หน่วยบน แจกสูตรฟรีนะครับ ใช้ได้ตลอดชีพ สูตรที่ 1 อาจารย์แอดกระมาย นำมาฝากกันนะครับ มีกี่สูตร เดี๋ยวก็ตามจดไว้ก่อน เก็บสูตรไว้ก่อนครับ เอาไว้ใช้ยามจำเป็น คิดเอง รวยเอง มีวิชาความรู้ติดตัวไว้ สูตรอาจจะเข้าอาจจะหลุด ต้องใช้เวลาในการ จับจุด สูตรที่เข้าต่อ สูตรที่หลุดแล้วเดินต่อ อะไรประมาณนี้ครับ เรามีสถิติในการคำนวณ เราก็สามารถที่จะ เฝ้ามอง เฝ้าจับตา จับสูตรด้วยตัวเองได้ครับ อาจารย์เอามาให้ทุกคนโดยความ ห่วงใยปรารถนาดี ส่วนใครที่ไม่อยากคิดก็สมัครเป็นสมาชิก VIP ได้นะครับ เลขอนาคตการคำนวณการเจาะลึก มันไม่รู้จบสิ้นนะครับ งวดที่ 1 เด่น 0 กับ 1 10 หน่วยนะครับ ออก 16 มา 1 งวดที่ 2 เด่น 8 9 ออก 90 มา 9 จำไว้นะครับ อย่าเพิ่งใช้สูตร หรือถ้าชอบสูตรไหนเป็นพิเศษก็ ลองดูครับ งวดที่ 3 9 กับ 0 ออก 93 มา 9 ครับ งวดที่ 4 3 กับ 4 ออก 04 สำหรับใครที่ บังเอิญผ่านมาเจอคลิปนี้ ก็ นี่เป็นการสอนคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ งวดที่ 5 2 กับ 3 ออก 0 3 มา 3 แต่ละสูตรมันจะไม่เดินต่อ และเดินต่อบางสูตร เพราะฉะนั้นต้องเก็บ ต้องจำต้องจดไว้ งวดที่ 6 3 กับ 4 ออก 3 6 มา 3งวดที่ 7 1 กับ 2 ออก 4 1 มา 1งวดที่ 8 เด่น 6 7 ออก 6 7 มาครบเลยครับ 2 ตัวเลย งวดที่ 9 เด่น 9 กับ 0 ออก 0 6 มา 0 งวดที่ 10 เด่น 5 กับ 6 ออก 6 2 6 2 มา 6 ครับ งวดที่ 11 6 กับ 7 ออก 6 5 มา 6 งวดที่ 12 เด่น 5 กับ 6 ออก 6 2 มา 6 งวดที่ 13 เด่น 3 กับ 4 ออก 4 4 มา 4 งวดที่ 14 เด่น 1 กับ 2 ออก 2 1 อันนี้ก็มาครบเหมือนกันนะครับ จับไว้ด้วยนะครับคู่ งวดที่ 15 เด่น 4 กับ 5 ออก 4 3 แต่ไม่รู้จะมาครบอีกเมื่อไหร่นะ ของพวกนี้ ต้อง อย่างเชิงต้องวัดดวง กันไปนะครับงวดที่ 16 เด่น 2 กับ 3 ออก 6 3 มา 3งวดที่ 17 เด่น 7 กับ 8 เด่น 10 หน่วยนะจะมาต่อหรือไม่นะ หรือจะหลุดงวดนี้ และเดินต่องวดหน้า นะ ไม่มีใครรู้อนาคตมันเป็นสูตรที่อาจารย์คำนวณออกมาโดยยังไม่วิเคราะห์ เอามาแจกกันนะครับแจกกันไป เอาไปคัดเอาไปสรร เอาไปเก็บไว้ก่อนนะครับ งวดวันที่ 2 มกราคม 67นี่จะมาหรือไม่ นะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับให้เก็บสูตรไว้เป็นหลักก่อนนะครับนี่วิธีการทำสูตรที่1วิธีทำก็รางวัลที่1เอามาวางแปะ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  เลขท้าย2ตัว3ตัวหน้าครั้ง1ครั้ง2เลขท้าย3ตัวครั้ง1ครั้ง2วิธีการทำนะครับ ใช้หมื่นหลักหมื่นบวกหลักร้อย บวกหลักสิบนี่ไง บวก10ครั้งที่2นี่เราจะเรียก1 2 3 4ไปเลยนะครับ จะได้ง่ายๆนะครับเอามาวางไว้ตามนี้10ครั้งที่2 <coughs> หน่วยครั้งที่3แล้วก็บวกด้วย10ครั้งที่4บวกเสร็จแล้วก็เอามาวางไว้แล้วก็บวกด้วยโค้ด6โค้ด1เดินเลขนะครับทุกครั้ง หมื่นบวกร้อยก็9บวก8เป็น7 7บวก6เป็น3 3บวก4เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก3เป็น1นะครับ1วางไว้ตรงนี้เลยนะ วิธีการทำนะ แล้วก็มาบวกโค้ดนะ1บวก6ก็ได้7 7ตัวนี้เอาไปบวกกับ1ได้8สรุปแล้วเลขเด่นได้7กับ8นะครับ เลขตามนี้นะครับ7กับ8ตัวนี้ ลองบวกดูย้อนหลังนะครับได้มาตามนี้แต่ว่าจะเดินต่ออีกหรือไม่นี่ ก็มาว่ากันที่ครูใหญ่กองสลากก็ประกาศผลสอบ ใครจะสอบตกใครจะสอบชิงทุนได้ เดี๋ยวก็รู้ผลวันที่2 มกราคม 68นะครับ หรืองวดต่อๆไปในสูตรนี้เอาไปคิดต่อได้ตลอดชีพเลยครับ ตลอดชีพก็หมายถึงตลอดชีพ ที่คุณยังอยู่ในวงการ เสี่ยงโชคนี่แหละครับ โอเคครับนี่คือสูตรที่1นะ10หน่วยบนสูตรที่1ใช้ได้ตลอดชีพ นะ นี่ก็ สูตรที่1ครับเด่น7กับ8ว่า สูตรที่2จะเด่นตัวไหนเดี๋ยวก็ตามติดๆอาจารย์เตรียมไว้ทั้งหมดกี่สูตรเนี่ย ใครจะชนใครจะไม่ชนก็ดูเอาเองนะครับจดไว้นี่เป็นสูตรแจกฟรีครับไม่คิดตังค์เลยนะ อาจารย์เตรียมไว้ทั้งหมด8สูตรเลย โอเคครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตาม และถ้าในครัวเรือนหรือชีวิตประจำวันขาดแคลนสิ่งไหนก็คลิกดูหน้าจออาจารย์นั่นเลยครับอุดหนุนผลิตภัณฑ์คลิกก็ไปดูว่ามีอะไร มาขายบ้าง นะ ถ้าต้องการอยู่ก็สั่งซื้อได้เลยครับเดี๋ยวนี้ออนไลน์นี่ ทาง Shopee นะครับ อุดหนุนอาจารย์ อีกแนวทางหนึ่งครับ อาจารย์ก็มีเลขมีสูตรมาฝาก ดูกันเพลินๆขำๆ เครียดสลับกันไปครับ นี่เป็นสูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่ง เอาไว้ใช้ตลอดปีเดี๋ยวจะมีสูตรมาแถมเรื่อยๆครับ อยากได้สูตรแบบไหนถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะเอามา นำเสนอ ครับ โอเคนะครับกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ